ครับวันนี้เราขาดจังหวะไปแล้ว <laughs> เกมเมอร์ยังไม่เปิดเลย
เฟิร์ส เมื่อกี้เฟิร์สทำถึงเกมหมดแล้วยัง เมื่อกี้จับกล่อง
มองไม่เห็นตาลอย เราต้องใส่แว่นดำ เฮ้ยพี่อัน เดี๋ยวผมจะมาแต่งเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นั่งเอา เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันนะครับ เขาชื่อมาเมสครับเพื่อนผม เพื่อนใหม่ของผม เมสอยู่ไหน นี่อันนี้คือผู้หญิงสองคน ผู้ชายสองคน อันนี้เพื่อนผมมาที่ขอ นี่ครับเมสครับพัฒนามาใหม่แล้ว เมสเป็นคน59ผม แต่ผมเยอะกว่าเขาอีก โอ้ my god เขาพัฒนาไปถึงนี่แล้วเชียว หวัดดี เฮ้ยฉากของชุกเจ็ดสีจะมาแล้วนะพวก เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่นอนนี่น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาตามเขาไปนั่งเลยนะ เขาจะไปนั่งแล้วนะ จึ๊บ ไปนั่งดูนายนะ ดู ไฟเขียว วันนี้อ้อยราคาดี ลายเขียว ลายเขียวก็ปลูกอ้อยลายแดงก็ปลูกอ้อย เราก็ตดใส่มันโอ้ย <laughs> แล้วเรื่องก็ตลกเลยอ่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ยไปเล่นสงครามดึงมากัน พักคนน่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อน เธอเราเพื่อน ฉันมีเรื่องจะมาบอกเองอ่ะ แล้วนายจะผ่านน้ำไปทางนั้นทำไมอ่ะ เดี๋ยวฉันเริ่มสฟันเนี่ย แต่ฉันน่ะสองผมมันนาย เฮ้ยเดี๋ยวเราเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มีย้อน มีขี้ตก ขี้ เรามีบุกันสองมาช่วยโลก ตูมกับไปก็ควัน ไม่ฟังอ่ะหนีก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูสิ นี่แล้วไส้ของควันมาแล้ววู้กินแล้ว เอา โคตรอร่อยอ่ะ นี่เราต้องกลับแล้วอ่ะนี่มัน4 โมงแล้วอ่ะ เคยเจอกันตอน5 โมงอ่ะ ไปก่อนนะ จบ อ๋อใส่ครับ แล้วเสริม ตกแต่งไฟ โอ้ยง่วงนอนจังเลยอ่ะเพิ่งย้ายไปอยู่ใหม่ แล้วก็ซื้อบ้านมาแล้ว มานอนดีกว่า นาบอยเอาอันไปเฮ้ย ใช่5 นาทีผ่านไป เอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว เราต้องไป ดูเราก็ต้องไปเขียนหนังสือ เราไปทำงานกัน เจ้า ทำงาน เสร็จแล้ว กลับไปละ วันนี้ไม่มีทำอะไรเลย คืนนี้ค่อยเจอกันใหม่ทาร่านะครับ